เมื่อพูดถึงตัวของทรัพย์สินแล้วนะครับ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ ได้แบ่งออกเป็น 2 ประเภทด้วยกัน คือ อสังหาริมทรัพย์ และสังหาริมทรัพย์ครับ โดยอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ ก็คือทรัพย์สินอันเคลื่อนที่ไม่ได้ ได้แก่ที่ดิน อันยึดติดอยู่กับที่ดินในลักษณะถาวร ประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดิน ทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น ที่ดิน ตึก บ้านเรือน ภาระจำยอม สิทธิเหนือที่ดิน ส่วนสังหาริมทรัพย์นั้นก็คือทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ได้ครับ ได้แก่ทรัพย์สินอื่นที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์ สิทธิทั้งหลายอันเกี่ยวกับสังหาริมทรัพย์ ยกตัวอย่างเช่น โทรศัพท์ พัดลม ทองคำ รถยนต์ สิทธิของผู้รับจำนำ ลิขสิทธิ์ สิทธิบัตร เมื่อพูดถึงความแตกต่างของอสังหาริมทรัพย์ กับสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ เรามาดูกันในประเด็นแรกครับ สำหรับในประเด็นแรกที่จะพิจารณากันนั้นก็คือเรื่องของความเป็นเจ้าของครับ โดยอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ จะต้องมีเจ้าของเสมอครับ หากเอกชนไม่ได้เป็นเจ้าของนะครับ รัฐก็จะถือเป็นเจ้าของของอสังหาริมทรัพย์ตรงนั้นครับ ส่วนสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ ในประเด็นความเป็นเจ้าของอาจจะไม่มีเจ้าของก็ได้ครับนะครับ คือเรื่องของการโอนกรรมสิทธิ์ครับ ในส่วนของอสังหาริมทรัพย์นั้นนะครับ จะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับ แต่มีสังหาริมทรัพย์บางประเภทครับ ที่ต้องทำนิติกรรมตามแบบอสังหาริมทรัพย์ข้างต้นครับ จะเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษครับ ประกอบไปด้วย เรือที่มีระวางตั้งแต่ 5 ตันขึ้นไป แพที่อยู่อาศัย สัตว์พาหนะ ช้าง ม้า วัว ควาย ลา ล่อ ส่วนของสังหาริมทรัพย์นั้นครับ ในการโอนกรรมสิทธิ์ครับ ไม่ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ใดๆนะครับ สามารถสมบูรณ์ได้ด้วยการส่งมอบครับ และนี่นะครับก็คือความแตกต่างเบื้องต้นของอสังหาริมทรัพย์กับสังหาริมทรัพย์ครับ